รุ่นนี้ฮะ Astra อยากได้โซฟาปรับเอนนอนก็ได้ ปรับไฟฟ้ายิ่งดี แต่ว่าไม่ได้ดีแค่ปรับไฟฟ้าได้ ตัวนี้ยังสามารถปรับเป็นปุ่มนวดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับเอนนอนให้ดูก่อน ตัวนี้มาพิเศษคือตัวมอเตอร์จะแยกมาเป็น 2 มอเตอร์นะครับ นี่ปรับเท้าแยกกันเห็นไหมปรับแต่เท้านะ อันนี้หลังไม่เอนนะ ปรับสุดก็ยังไม่เอนนะครับอันนี้ให้ลองดูถ้าสุดประมาณนี้ แต่เอาถ้าสบายๆเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็สามารถจะปรับหลังแยกกันได้สำหรับใครที่เน้นการพักผ่อนอย่างสมบูรณ์แบบ อยากจะได้ให้มันตรงจุดตรงท่าทางที่เราชอบเนี่ยก็สามารถ custom ได้เองด้วยปลายนิ้วเลยฮะอยากจะหยุดตรงไหนอยู่ได้เลยอันนี้ผมปรับลองเอนนอนสุดให้ดูนะ ถ้าเอนนอนสุดควรจะขาสูงขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะแต่ถ้าอยากให้มัน สบายๆอยากให้หยุดตรงไหนก็ทำได้เลยนะ แล้วแต่คนเลยนะฮะตัวนี้ผ้าสวยที่สำคัญยังมีความนุ่มกระชับหลังได้ดีมากๆ และที่สำคัญมันมีปุ่มนี้ ปุ่มตัวนี้เลย สามารถจะกดและปรับนวดได้นะครับ กด1ทีขึ้นสีแดง อันนี้จะนวดแบบโอเคหน่อยสำหรับใครเป็นเพิ่งแบบเมื่อยมาเลย อยากให้มันแบบ กดให้ตรงจุด ตัวนี้จะมีมอเตอร์เป็นปุ่มนวดด้านหลังนะฮะ สามารถจะกดให้มันนวดแบบตามจุดได้เลย จะนวดแบบเป็นจังหวะ กดอีกทีนึงเป็นสีเขียวครับ นวดเบาๆ ผ่อนคลาย เหมือนมีน้องแมวมาช่วยนวดให้ด้านหลังนะครับ ก็สามารถจะงีบได้ถ้าแบบนี้นะ มาลองดูได้นะครับ จากปกติ 29,900 ก็สามารถแลกซื้อในราคา 23,900 บาท ที่สาขาราชพฤกษ์เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษเพิ่มเติมก็มาดูได้ที่สาขามาลอง test นั่ง test นอนได้นะ